นักท่องเที่ยวต่างชาติที่ต้องการขับขี่รถเที่ยวในจังหวัดภูเก็ต ควรขับขี่รถด้วยความระมัดระวังและไม่ประมาท เพื่อความปลอดภัยของตนเองและผู้อื่น โดยต้องมีใบขับขี่ ขับขี่ด้วยความเร็วที่เหมาะสม สวมหมวกนิรภัยทุกครั้ง และไม่ดื่มแอลกอฮอล์ขณะขับขี่ ตรวจสอบใบขับขี่ ตรวจสอบให้แน่ใจว่าใบขับขี่ของคุณถูกต้องตามกฎหมาย และสามารถใช้งานได้ในประเทศไทย เช่ารถอย่างถูกกฎหมาย เช่ารถจากบริษัทที่มีชื่อเสียง และมีใบอนุญาตประกอบธุรกิจ เพื่อความปลอดภัยและความน่าเชื่อถือ สวมหมวกนิรภัย ทั้งผู้ขับขี่และผู้โดยสารควรสวมหมวกนิรภัยทุกครั้งที่ขับขี่รถจักรยานยนต์ จำกัดความเร็ว ขับขี่ด้วยความเร็วที่เหมาะสมกับสภาพถนนและกฎหมายกำหนด โดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีนักท่องเที่ยวหนาแน่น หลีกเลี่ยงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ไม่ควรดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ หรือใช้สารเสพติดขณะขับขี่ มีประกันภัย ทำประกันภัยรถยนต์และประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคล เพื่อความคุ้มครองในกรณีที่เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน ศึกษาเส้นทาง ทำความคุ้นเคยกับเส้นทางก่อนออกเดินทาง เพื่อหลีกเลี่ยงการหลงทางและอุบัติเหตุ ระมัดระวัง เคารพกฎจราจรและระมัดระวังการใช้รถใช้ถนนร่วมกับผู้อื่น การขับขี่อย่างปลอดภัย ทำให้นักท่องเที่ยวสนุกกับการท่องเที่ยวในภูเก็ต ได้อย่างมีความสุขและไร้กังวล ขับรถมีสติ ปลอดภัยถึงจุดหมาย